การอ่านข้างขึ้นข้างแรม สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยๆนะคะ จะมาสอนทุกๆคนอ่าน แล้วก็รู้จักการอ่านข้างขึ้นข้างแรมกันนะคะ การอ่านข้างขึ้นข้างแรมค่ะ พอเราได้ดูละครช่องสามนะคะ เรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ในตอนที่เก้ากันนะคะ ช่วงท้ายค่ะที่นางเอกนะคะได้เจอกับโหรค่ะ แล้วถามถึงวันเวลาที่เกิดสุริยุปราคา จากนั้นนะคะ โหรก็เขียนให้ตามกระดาษที่ปรากฏ เป็นการเขียนวันเวลาตามแบบปฏิทินจันทรคติค่ะ ที่มีข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรม ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆนะคะ ก็จะมาสอนการอ่านข้างขึ้นข้างแรมแบบปฏิทินจันทรคติกันนะคะ การนับเวลาแบบจันทรคติค่ะ เป็นการนับเวลาโดยการยึดเอาการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์เป็นหลักนะคะ ซึ่งวันทางจันทรคติค่ะ จะเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรม ข้างขึ้นข้างแรมคืออะไรคะ เรามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้างขึ้นค่ะ หมายถึงวันที่ดวงจันทร์นะคะ จะค่อยๆสว่างขึ้น ซึ่งเราจะเริ่มนับตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำ วันขึ้นสองค่ำ เรื่อยนะคะ ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำค่ะ ซึ่งเป็นวันที่ดวงจันทร์นะคะ จะสว่างเต็มดวงค่ะ ส่วนข้างแรมค่ะ ข้อที่สอง ข้างแรมหมายถึงวันที่ดวงจันทร์ค่ะ จะค่อยๆมืดลงนะคะ เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำ วันแรมสองค่ำนะคะ ก็จะนับเรื่อยไปจนถึงวันแรมสิบห้าค่ำ ซึ่งเป็นวันที่ดวงจันทร์นะคะ มืดเต็มดวงค่ะ จากประวัติความเป็นมาในอดีตนะคะ ประเทศไทยค่ะ ใช้การนับเวลาแบบจันทรคติ ซึ่งมีวิธีการเขียนโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ แล้วก็มีวิธีการอ่านดังต่อไปนี้ค่ะ เลขตัวแรกหรือว่าเลขด้านหน้าของเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ แทนวัน หนึ่ง หมายถึงวันอาทิตย์ สอง หมายถึงวันจันทร์ สาม หมายถึงวันอังคาร สี่ ค่ะ หมายถึงวันพุธ ห้า หมายถึงวันพฤหัสบดี หก หมายถึงวันศุกร์ และเจ็ดค่ะ ก็หมายถึงวันเสาร์ ตัวเลขด้านบนของเครื่องหมายไปยานน้อยแทนข้างขึ้น ตัวเลขด้านล่างของเครื่องหมายไปยานน้อยค่ะ แทนข้างแรม ตัวเลขขวาสุดนะคะ จะหมายถึงเดือน ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หมายถึงเดือนอ้าย สอง หมายถึงเดือนยี่ สาม หมายถึงเดือนสาม สี่ หมายถึงเดือนสี่ ห้า หมายถึงเดือนห้า หก หมายถึงเดือนหก เจ็ด ค่ะ หมายถึงเดือนที่เจ็ด แปด หมายถึงเดือนที่แปด เก้า หมายถึงเดือนเก้า สิบ หมายถึงเดือนสิบ สิบเอ็ด ค่ะ หมายถึงเดือนสิบเอ็ด และ สิบสอง ค่ะ ก็จะหมายถึงเดือนที่ สิบสอง ค่ะ ขอบคุณความรู้นะคะจากโบราณนานมา ข้างขึ้นข้างแรม คุณพี่ขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับความรู้รอบตัวดีๆ และคำไทยๆแบบนี้ ช่องคำไทยๆค่ะ จะนำความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ